เราลง ลงครบ ลงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม
บ้านเมืองนั้นมีคือมีแปร
วันนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาพบกับ
แต่ที่แน่แน่ ต้องมีกฎหมาย ตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้ ใช้มาใช้ไป ผู้ร้ายเต็มเมือง ไม่สามารถลดอาชญากรรม ตรงกันข้ามกับยิ่งสูงต่อเนื่อง เมื่อภาพลักษณ์ตำรวจไม่ได้เรื่อง
เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบ
ประชาชนก็หวาดระแวง
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพ ทั้งการเสพ การค้า การค้า และการผลิต และการผลิต ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะร่วมเป็นพลังจะร่วมเป็นพลัง
หันหน้าเข้าหา
ต่อต้านยาเสพติดต่อต้านยาเสพติด
ทุ่มเทตัวตนสุดใจสุดแรง กฎหมาย ไม่แข็ง แต่เราเสริมแต่ง
วันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการนัดตรวจคัดกรองปัสสาวะรอบแรกนะคะของชาวบ้านหมู่ที่แปดตำบลศาลาขาวนะคะ
วิชามวลชน คือปกป้องและให้บริกา รเสมือนเป็นเพื่อนบ้านเขาด้วยคน
ตั้งแต่อายุสิบสองถึงหกสิบห้า ปีนะคะขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเข้ารับการตรวจปัสสาวะนะคะที่
ตำรวจผู้รับใช้ชุมชน คือพัฒนากา
ศาลาอเนกประสงค์บ้านดอนแจงค่ะตั้งแต่เวลา
รตำรวจไทย
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะขอบคุณค่ะ
เราเป็นตำร วจผู้รับใช้ชุมชน
นะครับจุดเป็นสัญลักษณ์ให้ผมทราบนิดนึง
ใกล้ชิดผู้คน เคยไว้ใจ
ทิศตะวันตกติดคุ้ม คชสาร ทิศตะวันออกและทิศ เหนือติดคุ้มพญาเยี่ยวนะครับ
เป็นแก้มลิงซึ่ง ครับผมแล้วก็เสร็จแล้ว ก็จะมีหมู่บ้านของผมจะอยู่ด้านซ้ายกันหมดเลยนะครับมาตลอดถึงแนวมาจนถึงของฉลามขาวด้านนี้นะครับ
ไปไปทางไหนกันต่อครับ
พลตำรวจนายสิบจ่าดาบนายร้อยนายพันนายพล พร้อมเพียงกับหลังหันทุกคน ให้ประชาชนเชื่อใจ เราเป็นตำรวจผู้รับใช้